ว่าคุณด้าเนี่ยพูดถูกเสมอเลยล่ะ
ก็เป็นแค่ความคิดเห็นหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
เอ๊ะ คุณศิลานี่ ตอนช่วงเรียนนี่ตะเวนทั่วยุโรปเลยฮะ นะฮะผมไปแค่ฝรั่งเศสกับเยอรมันเอง
<laughs> ของผมมันก็เกือบทั่วแหละครับ แต่ผมเนี่ยเที่ยวลักษณะที่ว่า เป้อันแล้วก็โบกรถไปไหนต่อไหน
อืม
ไม่ได้มีรถสปอร์ตแบบคุณเกรียงไกรนะครับ
ใช่ ตัวเองก็เรียนแค่นิเทศอะไม่ต้องหาประสบการณ์เยอะอย่างคุณหินเขาหรอก
เดี๋ยวไก่จะไปช้อปปิ้งใช่ไหม
จะไปหาซื้อกล้องถ่ายรูปตัวใหม่เนี่ยไปกันนะ
ไม่ล่ะเดี๋ยวฉันช้อปปิ้งแถวนี้แหละแล้วก็จะรีบกลับไปจัดของเดินทางด้วย
แหมจัดเมื่อไหร่ก็ได้อะ ไปด้วยกันเถอะนะ
ไม่ล่ะเธอไปเถอะ
อย่างนี้เดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนหน้าเอง
คุณไก่ครับ ผมว่าเราไปกันสองคนดีกว่านะฮะ ปล่อยให้คุณด้ากับคุณเกรียงไกรเนี่ยเขาอยู่กันตามลำพังดีกว่า เผื่อเขาจะมีเรื่องคุยกันสองคน
อ้าวทำไมรู้ล่ะครับ พอดีผมมีเรื่องจะคุยกับด้านนิดหนึ่ง โอเค thank you อ้าวนี่
ขอบใจยะ
เขาเพียวๆระวังเมา <laughs> นี่ฉันถามอะไรเธอหน่อยเถอะ ยายด้ากับในหินเหล็กไฟอะไรเนี่ยนะเขาชอบกันอยู่เหรอ
นี่ดูเพิ่งรู้เหรอความรู้สึกท้ายบ้าเลยพี่เนี่ย
แหม ก็ฉันเพิ่งเจอหน้าแค่ 2-3 วันนี่เองนะ ให้รู้ชัดแจ้งแดงแจ๋ได้ยังไงล่ะ ว่าแต่ว่านะทำไมเขามัวแต่ทำเชิดกันอยู่ล่ะ
จะมีอะไรก็ฟอร์มจัดทั้งคู่สิ
และยัง ตอนแรกฉันเห็นเธอสวีทจ๋ากับนายหินเนี่ยมันอะไรกันนะ
ไล่ยายด้าเขาเล่นนะพี่ นี่พี่รู้ป่ะพอบอกว่าชอบคุณหินนะยายด้านี่หน้าจ๋อยเลยอะ
ตอนแรกนะฉันก็นึกว่าเขาชอบกับเธอ คนอะไร จะมาสมัครตัวเป็นน้องเขยนะ แต่ดันมากัดว่าที่พี่เขย
อ๋อเหมือนกันเหรอเห็นทำหน้าแล้วลื่นอยู่ได้
รู้สิไม่ได้ปัญญาอ่อนนี่หว่า นี่นะ ถ้ายังมาแขวะฉันไม่เลิกนะฉันจะเตะเข้าให้
พี่กายอยากนะถ้าพี่ทำนะยายด้ามันต้องหัวใจสลายแน่เลย
ตกลงในหินเนี่ยถ้าทางเขาคงจะหึงฉันว่าฉันมีอะไรกับยายด้า
ก็แหงสิพี่ก็ไก่อะเพิ่งใส่ไฟไว้เองอะ
อ้าว ดีแล้วแม่คุณมิดหน้าล่ะเวรกรรมก็เลยมาตกอยู่กับฉันคนเดียวเนี่ย ก็เธอทำแบบนี้ทำบ้าอะไรฮะไปแกล้งคนเขาเล่น
ใครว่าแกล้งเล่น ก็ต้องคู่กับฟอร์มจัดนี่นาปากก็แข็งด้วยอะถ้าไม่เทสดูจะรู้หรอ
ดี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 อันนี้ก็รู้ละ แล้วทำไงต่อไปล่ะ
<laughs> ลงใต้คราวนี้นะพี่เราต้องมาร่วมมือกันให้เขาดีกันรู้ป่ะ
ทำเป็นเจ้ากี้เจ้าการคนนู้นทีคนนี้ที ระวังอยู่บนคานทองเลสเดนมาคนเดียว
เชอะไม่มีทางอย่างไก่อะนะแค่เดินบิดสะโพกโยกซ้ายโยกขวาแค่นี้นะพี่ตากันให้เกลียวเลยแหละ
โอ้ยตามกันเกลียวเลยนะ หมาหรือแมงวัน
นี่พี่ไก่หยุดเลยนะ ชอบนอกเรื่องมานี่เลยมาวางแผนต่อ
ได้
ฟังนะ
อืม
นี่นะแล้วลงใต้นะเราก็ต้องให้เขา
นี่
ก็ต้องมีอะไรใช่ไหม แต่พี่ ขับ
ได้
แค่นี้อย่างนี้
ไปไหนมาเหรอไก่
ทำไมล่ะ
ก็เห็นว่ามันดึกแล้วเธอไม่น่าจะออกไปไหนมาไหนตามลำพังคนเดียวนี่
ใครบอกคนเดียว ฉันไปกับชายหนุ่มล่ำบึกมาจ้ะ
อยู่ด้วยกันทั้งวันยังไม่พออีกเหรอ
โทษโถยายด้า กลางวันกลางคืนน่ะมันต่างกันนะจ๊ะ กลางคืนน่ะมันอยู่ท่ามกลางแสงเทียน แล้วก็พระจันทร์สีนวล เธอลองคิดภาพดูสิ
ฉันแพ็คของให้แล้วนะ เหลือของกระจุกกระจิกอีกนิดหน่อย
ขอบใจนะ
ฉันไปนอนแล้วนะ พรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้าไม่ใช่หรอ
ด้านอนก่อนเถอะฉันว่าจะโทรหาแม่สักนิดนึงอะ ฮัลโหล คุณแม่เหรอคะคุณแม่ฟังไก่นะคะถ้าสมมติว่าไก่ให้คุณแม่ไปขอผู้ชายให้คนนึงอะค่ะคุณแม่จะว่ายังไงคะ จริงหรือเปล่าคะคุณแม่ คุณแม่เตรียมสินสอดเลยนะคะ เอาไปเลยเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ คุณแม่เคยทำเหรอคะตายแล้วคุณแม่นี่จ้าบมากเลยอะ ไปกันได้แล้วล่ะ กะแล้วเชียวว่าคุณหญิงระเบียบต้องแย่งงานเมดทำอีกละ เอาเถอะหน้าไปเถอะ ชูวับ โอ๊ะ stop ห้ามเก็บ เดี๋ยวเมดไม่มีงานทำ
เมื่อคืนนอนไม่พอเหรอครับ
อ๋อฮะ พอดีเมื่อคืนคุยกับสาวสวยดึกไปหน่อย
โอ้โหพี่ไก่จะบ้าเหรอ จะเที่ยวกลางหิมะเนี่ยนะ
แน่นอน
พายายด้าขึ้นรถเร็ว
เดี๋ยวไม่ได้ นี่สัมภาระเยอะแยะไปหมดมีถุงนอนมีเต็นท์ เผื่อจะไปเมืองไหนที่มันไม่มีโรงแรม จะได้กางเต็นท์นอนกัน ไม่รู้ว่าได้จะทนได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะ
ฉันไม่ได้ผิวบางนักหรอกนะคะ
แต่ว่ารถพี่ไก่นั่งได้แค่2 คนเองอะ
หรือก็จะเป็นไรไปก็มากัน2 คันก็นั่งกันคันละ2 คน
ถ้าอย่างนั้นไก่ไปกับคุณศิลาก็แล้วกัน
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ คุณด้าก็ไปรถคุณเกรียงไกร
ไปเมื่อคืนโทรคุยกับแม่แม่ฝากด่าพี่ไก่มาเยอะเลยนะ
นี่เกินไปนะแม่ว่าไงบ้าง
เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันนะเอาอย่างนี้แล้วกันเรากับพี่ไก่ส่วนได้กับคุณหินนะ แต่ว่า ไปเถอะหน้าตอนเที่ยงค่อยเปลี่ยนก็ได้อะ
ก็ได้
เดี๋ยว ขอเข้าน้ำก่อน
ทำให้สุดท้ายเลยนะเฮีย
เธอก็ต้องเข้าด้วย
แต่ว่าฉันไม่
ต้องเข้าไป ฉันไม่จอดให้นะ
เชิญครับคุณนาย
ฉันไม่ตลกนะ
นั่นคุณหญิงก็ได้ อ่ะ ไม่ตลกก็ไม่ตลก เชิญครับ
นะแม่ว่าไง
แม่ใครแม่ไหนเหรอ
อ้าวก็ที่เธอบอกว่าแม่ฝากด่าฉันมาไง โทรไปหาแม่เมื่อคืนไง
โอ้ยโทรไปที่ไหนเล่า แค่ทำเป็นแกล้งโทรไปคุยเรื่องคุณหินให้แม่ฟัง จีด้าก็ตาค้างนอนไม่หลับเลย
อ๋อเหรอเออดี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  แล้วแผนเธอว่าไงต่อล่ะ
ไม่รู้มันต้องแล้วแต่สถานการณ์จะพาไป แค่เราปล่อยให้ยายด้ากับตาหินอยู่ด้วยกันสองคนตามลำพัง แล้วถ้าอีตาหินเนี่ยมันชอบยายด้าจริงๆอ่ะมันต้องเดินเรื่องเอง จะปล่อยให้เราทำไม่ได้หรอก
ได้รู้ตัวก็ดี
รู้ตัวอะไร
เอ้าก็รู้ตัวว่าอย่าไปแสเรื่องคนอื่นมากนักนะสิ
พี่ไก่ เข้าห้องน้ำดีกว่า
รถผมนั่งไม่สบายเหรอครับ
อะไรนะคะ
ผมเห็นคุณทำหน้าไม่พอใจผมก็เลยนึกว่ารถผมนั่งไม่สบาย อย่างว่านะมันเป็นรถธรรมดา มันไม่ใช่รถสปอร์ตเท่ๆอย่างนั้น
ฉันไม่ได้เป็นพวกวัตถุนิยมอย่างที่คุณคิดนะ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่ครับ เพียงแต่ว่า รถคันนู้นน่ะ มันมีทั้งเบาะไฟ